สิได้เงินนะ
มากันนะครับผมแกะมะขามกันนะครับ
กดแค่ออกไปเรื่อยๆซอยน้อง ก็บอกให้กดให้แค่ เฮาอยู่จักมันเฮาอยู่จักมันอยู่อยู่สวนเลย กดไปมากดไป คนก็สิมาหลาย โอ้มันสิสร้างมัน เราคือมาเนี่ยมือมันคน มันสิมาหักเอา
มาดูคุณพ่อแกะมะขามกันนะครับ
ไปถาม ถามว่าเราอยู่ทางใดไปถาม ตอนออกไป
เฮาไปบ่ถือเล่าว่าเราจะมาหักเอาเนาะจู
โทรถามแล้ว อืม
อืม
ให้มาที่มุกแล้วแล้วให้โทรหา มามุก
ไปทางพุ่นบ่อยากให้ไปไปทางที่ยังเออเป็นตาไปอยู่เขามานั่นก็เจ้าก็แวะบ้านบ่ติ
เออ
แต่ว่าไปทางที่บ่อยากให้ไปไกล
เอาที่มาแล้วสิมือดังมัน ไปถ่ายคลิปกับมันหยังดอก
มันโฆษณามันเข้าอยู่ของเฮามันเข้า
โอ้ยถ่ายเด้อ กูขึ้นสองคืนเลยเนาะจูสองเดียว
อืม
ถ่ายสองคืนเลยได้
ของเฮามันโฆษณามันเข้า
ถ่ายแล้วก็ไป
โจ้เฮ็ดเข้ามื้อเดียวนะก็บ่เข้าเลย
ลงลงคลิปแม่
เข้าอยู่แล้วก็ของเจ้านะ
ฮะ
ไปถ่ายอยู่คนละมุม
เจ้าเบิ่งอยู่บ่
หลุด
ไปนะ
เราส่งยูทูบนะเลี้ยงมาหาคนอยู่นะของของเจ้านะ ยูทูบดีกว่า
เนาะ
เอาไปอยู่หันแล้วมันสิดันเดียวค่ะดันเฮา ให้มันรายได้ ป้าจำลองมันชูนไปอยู่ ไปบ่เรา ไปก็มันเหรอมัน ขึ้นไปหลวงตา
ไป
เซียนนะแล้วมาหา
สิได้เงินดีกว่านี่แหม
เออ
เฮานั่นนะ
มันก็จะที่อยู่มันจะพ้นอยู่แล้ว
มีผู้นั่นให้ มันสิได้เงินกว่านี้เฮาอยู่ผู้เดียวบ่ได้ดอก
พวกนี้เราจะไปนะ
อืม
เขาคือใดนะนี่เราจะไป ไปซื้อ แล้วมันก็เว้าอยู่ให้ได้ถีสะก้อน โทรมาเมื่อนั้นค่ะ ได้ทีแล้วฉันก็หักแม่ไปถ้าแม่จากมาก็มาเลย ไปจ้างมองไปเนี่ย เดี๋ยวนี้มันกำลังแหลนหาทีมันเราเราเห็นได้แล้วมือนี้ ปรับปรุงเรียบร้อยแล้วเราจะแนวสร้างนะ นั่นคือยังบ่ออกมันหรอก
บีจอดได้ไง
เราฮู้ไงว่า โจ้ใน เอฟ ซี มันหลาย
เอฟ ซี มันหลายได้
อืม
คนเรานี่นะเขาติดตามเขาเด้อ ที่เขาจะพ้นถูก เปิดช่องเกี่ยวกับทำ อันนั้นเนาะจูอีเมกระทายพออีเมกก็ลงคลิป
อืม
เมเฮ็ดลงมันยังบ่เป็นพระพอดีสิเป็นครับได้มาสิ เมลงคลิปไปมันสิเด้งเข้าโทรศัพท์ของจูเลย
เพราะมันเป็นซื้อของเฮา
จูก็ได้ไปท่ายไกลเยอะได้ อยู่คนละหม่อง
อืมถ่ายคนละหม่อง
เฮา
อยู่คนหนึ่งอยู่มุมหนึ่งคนหนึ่งมุมหนึ่ง
มันจะเฮาอีกงั้นเฮาก็ตั้งไว้ล่ะยำยำครบแล้วเฮาก็แล่ลงมา
อืม
ลงคลิปแล้ว
ได้ไปซอยโซมมัน สร้างไม้นี่นะ
อืมสร้างใหม่นี่แหละ คนเข้าเบิ่ง
มันได้ชีวิตแล้ว มันไหวอยู่
เจ้าก็จะไปอีกคลิปเลี้ยวพอสองเจ้าดักกระดิ่งเข้ามาของคอยอยู่ ก็สน ยูทูบ เจ้านะ สายันพ่อคนวงนะก็เห็นเด้งอยู่ลงคลิป
คลิปเร็วหนูบ่ได้หรอก
อืมผู้สนับสนุน
มันบ่ได้ผู้สนับสนุนได้คลิปเดียวนะ
อืม
มีมีนั่นเป็นโชสะพรถ่ายคลิปหานอนนั่นเออถ่ายอยู่อันนี้ถ่ายไปหาตั้ง
ถ้าตั้งได้คลิปเดียว
นี่เขา เอากล้องของเขามันบ่ได้ถ้าขานอนนะ
ได้นะท่านอนเขาถ่ายมันเศร้านี่ยังเป็นท่านอน เอาอ้อยกล้องนอนมันก็นอนอยู่ได้ล่ะบ่แม่นเจ้าสิไปกดให้มันนอนได้อ้อยกล้องนอนก็นอน
นี่บอก อายุของพรนะ
อ้อยยืนก็ยืน
อยากตั้งคือเก่าเลยยอม
อืม ในคลิปเดียวเขาบ่ให้ถ่ายท่านอนถ่ายท่าตั้ง
มันจะตัดออกเลยตัวสายลุยมันจะเอาซื้อไม่เข้าไปเบะอะไร
อืมแต่ยืนมันมันก็ตั้ง สองมือไม้เลย อ้ายลงไปแบบนี้
เป็นยังจะมาบ้านกามาจอดเพิ่นว่าจะพามาเยี่ยมอยู่ละ
มันก็เว้าอยู่ฝากความมาในยาจำลองกะ เว้าอยู่นะกะ คุยมันก็เว้าอยู่ให้ผมเข้าที่เข้าทางก่อนมันว่า ถึงไม่หับแม่มาอยู่น้ำมัน จ๋านี่จะบอกอยู่เด้อ เป็นคนฮอดจะได้เลยคน โอ้ยมันกินได้เห็นหาเลย
มีข่าวมีแฟน
มันมาอยู่บ้านตะพ่อนะเขาซักมันมันอยู่น้ำฟ้ามันก็อยู่น้ำแม่นี่แหละ เขาอยู่จำปาดงมันก็อยู่น้ำแม่นี่แหละ
ก็อันนั้นมานอนอยู่ซื่อมันยังมานอนอยู่ซื่อเข้าหนุ่มบี
มันได้ลืมบุญลืมคุณได้บักอันนี้ ก็มึงโอ้ย กัปตันก็นั่งเราไปคือเดียวหั่นละ
เขาก็ไปหาเขาแหละ
เออเขามู่เขาทั้งหมด แต่คนบ่ถือตู่คือแต่คนได้บ่มาตอนหลับเตะ เขามานี่วายมาสั่งหลับเขานะ
แกะมะขามพี่น้องแกะมะขาม
อืม
เขายังว่าจะบวงสรวงนะแล้วมันเว้า ถ้าอันถ้าถ้าได้ ถ้าได้ละ สิมาเกบุญ สูงละมันละเว้า ตอนนี้นะผมมันยังบ่มีอันนางรำนางหยังมันเว้า รออีกสักนิดมันว่า ให้ผมได้สีสะก่อนมันเว้า แค่นี้ท้องทำนี้แหละ
เพาะเอามาเส้นไหมเพาะ
เอิ้นก็อยู่ในนี่
เห็นไหมได้กะละมังสั้น
แต่ถึงเวลาเขาตั้งคือมัน ถึงที่ใส่สลิ
เด้อยู่ข้างกระตาที่ถุงแดงเด้ มันก็จะได้
มาแล้วก็เมื่อมันบ่ตื้อกัน ก็เลยมาหับเอา เดี๋ยวลูกเราโทรมันก็มาเอาแล้วดอกอันนั้นก็ได้
มันก็จะพาไปทายอยู่บ่าวกันเนาะอีดี
เขาเป็นทนกทนายเขาก็ยัง
เอาที่เป็นรันบอก
เออเดี๋ยวเสื้อเดียวได้เก๊แล้วก็บอกเก๊นั่น
คุณ
อ่ะ
คุณเอาเส้นถุงแดงคุณ
คนละราคา
เดี๋ยวได้โอ้ยได้คิดช็อตเด็ดละ
แม่เอาลงมาติ่งไว้
อันนี้ว่าใส่ลงมาเตะเออเสียไปแล้ว
ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
เจอแค่นี้บอก